ค่ะ วันนี้นะคะมาบอกทริคนะคะในการรับโทรศัพท์ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ สมมุติว่ามีเบอร์แปลกๆ หรือเบอร์ที่เราไม่ได้เมมไว้โทรมานะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น คนโทรมาติดต่อธุระ หรือว่าองค์กรหน่วยงาน ธนาคารห้างร้านต่างๆ โทรมาหรือเปล่านะคะ เรื่องงานหรือเปล่า เรื่องธุรกิจหรือเปล่านะคะ ยังไงเราก็ต้องรับโทรศัพท์นะคะ ถ้าเราต้องติดต่อธุรกิจหรือว่าติดต่อธุระอะไรนะคะ วิธีการรับโทรศัพท์ให้ปลอดภัยก็คือ 1. ก่อนรับโทรศัพท์เราปิดเน็ตนะคะ ปิดการเชื่อมต่อ Data Mobile นะคะ Android iOS หรือระบบไหนก็เข้าไปปิดเน็ตก่อนนะคะ ปิดการเชื่อมต่อ Data นะคะ แล้วก็เข้าไปปิด Wi-Fi ด้วยนะคะ ถ้าเราเปิด Wi-Fi ไว้ก็ปิดด้วยนะคะ ก็คือจะรับสายผ่านทางซิมอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ เวลารับโทรศัพท์ปุ๊บ เราต้องดูก่อนว่าฟังเขาก่อนว่าใครเป็นคนโทรมานะคะ อาจจะ ส่งเสียงสั้นๆว่า hello หรือว่าให้อะไรเงี้ยนะคะ สั้นๆแล้วก็ให้เขาพูดมาเลยนะคะ ฟังดูก็จะรู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่พูดแบบมืออาชีพ พูดภาษาไทยชัดไหม แล้วเป็นหน่วยงานองค์กรที่เรารู้จักที่เคยติดต่อเรามาก่อนไหมนะคะ ถ้าเกิดใช่ ก็มีเปอร์เซ็นต์เราก็จะรู้แล้วว่าเราปลอดภัยอันนี้เคยโทรมาแล้ว แล้วก็ติดต่อเราเป็นประจำก็คุยได้ แต่ถ้าเกิดมีสิ่งผิดปกตินะคะ อย่างเช่น พูดไม่ชัด สำเนียงแปลกๆ เรียกชื่อเราก็เรียกเป็นชื่ออีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รีบกดวางสายนะคะ <laughs> ไม่ต้องคุย ไม่ต้องถาม ไม่ต้องไปต่อว่าต่อปากต่อคำใดๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เขามีเวลาในการที่จะอัดเสียงเรา หรือว่าถ้าเราลืมปิด Data Mobile หรือลืมปิด Wi-Fi นะคะ เขาสามารถที่จะเข้ามาแฮ็กแล้วก็ดูดข้อมูลจากมือถือจากซิมเราหรือโคลนนิ่งซิมเราไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีความไวนะคะ ถ้าเกิดเราปิด Data Mobile แล้ว ปิดWi-Fi แล้วก็เปอร์เซ็นต์ความปลอดภัยก็ยังมีสูงขึ้นกว่าที่เราเปิดทิ้งไว้นะคะ แต่ถ้าเราลืมเราต้องรีบกดวางสายให้ไวนะคะ ถ้าเกิดเราสงสัยว่าเขาอาจจะเป็น ผู้ที่เราติดต่อธุระด้วยเนี่ย เราสามารถที่จะโทรกลับไปทีหลังได้นะคะ ไม่ต้องรีบโทรคุยนานตั้งแต่ครั้งแรกที่คุยกันนะคะ เราโทรกลับไปทีหลังได้ หรือถ้าเกิดเขามีธุระสำคัญกับเราจริงๆ เราโทรกลับไปแล้วโทรไม่ติดไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็โทรมาใหม่เองนะคะ ถ้าธุระนั้นมันจำเป็นต้องคุยกับเราจริงๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเราวางสายไปแล้ว เรามีเบอร์โทรเขา เราสามารถเอาเบอร์โทรนั้นเข้าไปเช็คดูในเว็บไซต์นะคะ เช็คก่อน .com นะคะ สระเอชอช้าง แล้วก็กอไก่นะคะ แล้วก็ เลข 8 ข้างบนนะคะ แล้วก็กอไก่ไม้เอกออ่างนอหนูนะคะ .com นะคะ เช็คก่อน .com มันก็จะบอกมาว่าเบอร์โทรเนี้ยเคยมีคนแจ้งความไว้หรือว่าเคยมีประวัติอะไรไหมนะคะ แต่ก็ถ้าเขาบอกว่าไม่มีประวัติก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เป็นแฮกเกอร์นะคะ ก็แปลว่ายังไม่มีประวัติเฉยๆนะคะ <laughs> อาจจะเป็นหรืออาจจะไม่เป็นก็ได้ อาจจะเป็นเบอร์ใหม่ของแฮกเกอร์ก็ได้นะคะ แต่อย่างน้อยๆเราเช็ค ถ้าเกิดมีประวัติแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเบอร์นี้เราไม่ต้องโทรกลับ เราบล็อกไปเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเขาโทรมาใหม่ก็เหมือนเดิมค่ะ เราต้องปิด Data Mobile นะคะ แล้วก็ปิด Wi-Fi คุยกับเขาโดยการที่เราอย่าพูดเยอะนะคะ เราฟังเขา แล้วก็ประเมินเขาว่าใช่แฮกเกอร์ไหม ถ้าไม่ใช่เราคุยได้ ถ้าใช่กดวางสาย ไม่ต้องคุยต่อ ไม่ต้องสอบถาม ไม่ต้องแบบไปต่อว่าเขาหรือไม่ต้องไปสั่งสอนเขานะคะ <laughs> คือเขาทำหน้าที่ของเขาบางทีเขาก็ไม่ได้เต็มใจทำหรอก เราไปสอนเขาก็เสียเวลาด้วยแล้วเขาอัดเสียงเราเอาไปใช้ได้นะคะ เอาไปใช้ทำธุรกรรมอื่นได้ อย่างเช่นเราพูดคำว่าค่ะ ใช่ หรือว่าเรา confirm ตัวตนกับเขา เราพูดชื่อนามสกุลเรา เราสะกดอะไรให้เขาฟังเนี่ย เขาสามารถอัดเสียงตรงนั้นนะคะ วันเดือนปีเกิดเวลาเราพูดออกไปเป็นเสียงเราเนี่ย เขาอัดเสียงตรงนั้นไว้ได้นะคะ แล้วเวลาเขาไปติดต่อหน่วยงานอื่นแทนเราอ่ะ เขาสามารถเปิดเสียงเปิด record ที่มีข้อมูลเสียงของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ข้อมูลจริงของเราด้วย แล้วเป็นเสียงของเราด้วยเนี่ย เขาเอาไปใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปิดเน็ตแล้วปิด Wi-Fi แล้วเราสบายใจเรื่องเขาเข้ามาแฮ็กมือถือเราเข้ามา Copy Cloning อะไรต่างๆ ในมือถือในซิมเรา เราปลอดภัยตรงนั้นแต่เสียงเรานะคะ เสียงเราอย่าไปคุยกับเขาเยอะนะคะ เราฟังให้แน่ใจว่าใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่แฮกเกอร์กดวางสายทันทีค่ะ นะคะ ให้เร็วที่สุด เพราะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ AI กับโปรแกรมเมอร์นะคะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือว่า AI ต่างๆเนี่ยมันพัฒนาขึ้นแฮกเกอร์มันพัฒนาขึ้นให้มีวิธีการแฮกเราเอาข้อมูลเราไปใช้ได้ต่างๆนานาต้องระมัดระวังด้วย แม้แต่เสียงแล้วก็รูปภาพเรานะคะ รูปภาพเราที่เอาไปโพสต์สาธารณะต่างๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไปเปลี่ยนสถานะเป็นโพสต์แชร์เฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะคะ พยายามอย่าแชร์สาธารณะนะคะ แต่ถ้าเกิดเราทำโซเชียลอะไรเงี้ย เราต้องแชร์ อยู่แล้วหรืออะไรเงี้ยนะคะ อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงที่เราต้องคอยระมัดระวังนะคะว่ารูปของเรา วิดีโอของเราถูกเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีหรือเอาไป Copy แล้วไปสร้างตัวตนอื่นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันตรายอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็ต้อง คอยระมัดระวังกันเท่าที่ทำได้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอให้ตัวเปิ้ลเองปลอดภัยด้วยนะคะ ก็โชคดีนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ พูดประโยคฮิตนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์นะคะ สามารถกดดาวน์โหลด แล้วก็กดแชร์เพื่อความสะดวกสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในแอปพลิเคชันอื่นได้นะคะ หรือว่ากดถูกใจแล้วก็กดแชร์ในแอปพลิเคชันนี้ TikTok ก็ได้นะคะ ก็ของเปิ้ลมี 2 ช่องทางนะคะ จะโพสต์ไว้ใน TikTok กับ YouTube ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ